ใกล้หมดเวลาแล้ว
เอาไปอีก
เย้ไป ไปไปไปวิ่งวิ่งไป วิ่งวิ่งวิ่งไป วิ่งไป
เอาเอา โอ้
เจมี่เจมี่โซ่ซเจ ดึง นั่นแหละ ว้าย ว้ายไก่แล้วย่าไก่แล้วย่า นี่แหละย่า เออได้แล้วได้เจ้าเหมียวแล้ว ว้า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  ย่าโซ่โซ่คุณย่าโซ่โซ่ตรงนี้เนี่ยแหละคุณย่าที่มันยากมาก ว้า อ้า
ว้าย
ย่าทำไมไม่ยิงไป โอ้ย
ผ่านแล้ว
ขาดแล้วอีอี เดือดร้อน จ๋าจ๋า ก่อน
เรียบร้อย
ลุย
เออเรียบร้อยแล้ว
เออใครเล่นเนี่ย
มีคออยู่ในครัวอีก
มีค้อนอยู่ในมือครัวไหมล่ะนี่
มันจะกระโดดนะลูก
ก็หนูจำปุ่มไม่ได้
ยิงนะ โอ้ ทีนี้ยิงไปรัวรัวรัวอย่างเดียวกระโดด
จะไม่โซ่โซ่โอ้
โอ้ ย
ย โอ้ ไม่ดีเลยใช้ไม่ได้
เอออย่าถอยหลังนะลูก เดี๋ยว
เนี่ย
ยิง
จริง
เอาเธอเป็นเล่นอยู่ได้
ใกล้หมดเวลาแล้ว
ได้อะไรทีนี้โอ้
ว้าว
สบายโทรศัพท์
ข้ามมือโอ้กระโดด
เนี่ยกันเหมือน
โอ้กระโดด กระโดด
ได้ไหม
ผ่านเลย
ตาคุณย่าจ้ะ
เดี๋ยวให้ต้องให้หมิงเล่นก่อนหมิงเขาเล่น ช้าไง
จริงอ่ะนั่น โอ้ยเจหมิงเนี่ยไม่เชื่อฟังเขาเลย
อ้าวว่ามันไม่ทันอ่ะ
ทันไม่ใช่ไหมไม่ทันนะ
ทัน ถ้าหนูเล่นแพ้หนูก็ค่อยจะเปลี่ยน
ดอกไม้คืออะไร
ก็ไม่ใช่
เจหมิงเดี๋ยวมันก็หมดเวลา
เว้ย มันมีสองที่เลย
เจหมิงเดี๋ยวมันก็หมดเวลา
อะไร
เดี๋ยวมันก็หมดเวลา
โอ้ ดอกไม้ดอกไม้ โดดกระโดด เอาไปอีก
เย้ ไป ไปไปไปวิ่งวิ่งไป วิ่งวิ่งวิ่งไป วิ่งไป โอ้ย
ตื่นเต้นมากเกมนี้เลย แล้วไปอีก
มันจะกระดึบกระดึบเข้ามาหาเราเองค่ะ
มีเล่นชำนาญแล้ว ถ้าเรากระโดดใส่หินมันก็หมดขีดเหมือนกันใช่ไหม
หมดเขต
ขีดมันขึ้นไปด้วย นี่ เอา โอ้ย
เอานั่น
เออหนึ่งอัพขึ้นไปแล้ว
บอกแล
เอ้อแล้วหนึ่งคน
ว
อ้าวทำไมไปอันเก่าอ่ะ
แม่นเก่า มาอยู่
เฮ้ยมือไปโดน จำได้จำได้ตรงนี้มีงู นั่นไง
กระโดดเลยกระโดด ได้ยังกดยิงไม่เป็นเลย ได้อันหนึ่งลืมอันหนึ่ง โอ้
เจหมิงเย่เย่เย่
ได้ไงเนี่ย
เจหมิงโซ่ซา เจหมิง ดึง นั่นแหละ ดึงดึงอยู่นั่นแหละ
โอ้เก่งเว้ย เอ้ย โอ้
เจหมิงกล้วย
เอาแต่ค่ะค่ะเฮ้ยจำได้ตรงนี้มีงู ใช่ไหม นั่นไง
ที่ข้างบนมีอะไรไหม
ไม่อยากลงข้างล่าง
เมียง
อ๋อมันไม่ถึง เอา
หมิงตา
ย่าจะไปรอดหรือเปล่าเนี่ย
คนนี้ คนนี้ กดตา เว่เว่เว่
โอ้ไม่มีอะไรเลยอาวุธ
เว่
ถ้ามันจะมีมันจะมีให้เอง
ว้ายว้าย
โอ้ยอ่ะ
หนูจำได้ว่าตรงนี้มีงู นี่บอกแล้ว
กระโดดเอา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 เอาทำไมไม่ได้ขึ้นไปอ่ะ
ไม่ขึ้นหรอกย่ากระโดดไม่เป็น
ยากล้วย อยากกินกล้วย ได้พลัง
งู
งู คุณย่าโซ่โซ่ คุณย่าโซ่โซ่
จะไปเจอไหมหมี
ว่าแล้วใกล้แล้วย่าใกล้เจอแล้วย่าใกล้แล้วย่าใกล้แล้วย่า
นี่แหละย่า
นี่แหละยาก เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว มีดู
เฮ้ย ตรงนี้นี่แหละงู โอเคล้มไปซะบ้าง
เออ
หนูจำได้ตรงนี้มีแมงมุม
นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
นี่ไง
ไม่ถึง กล้วยกล้วย
ไปข้างบนดีกว่า
กล้วยกล้วยกล้วยอยากกินกล้วย
กองเชียร์
มีงู
เดี๋ยวดิ
โอ้ยมีคนมาเบียดหนูยายก็ชอบเอาไหล
เออ
สอขึ้นมาไว้ นี่กบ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 มันอยู่นี่เลยนี่
ยิงมันเลย
ยิงมัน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 
เอาไปยิง ถึงไหมนี่ เออตายแล้ว เดี๋ยวไฟ
เออได้แล้วได้เจ้าเหมียวแล้ว
มังกรเลย โอ้ยกระดูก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 โอ้
เจมี่เจ เจ เจมิงยา
เออ
ไม่ได้
เจ
อยากจะรอดอยู่แล้ว
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาโมกลัว เห็นแล้วยังงงเลย
ยังงงเลยอ่ะ คุณย่าโซ่โซ่เอ้า นี่ก็
ไป
จริงดูย่าเป็นตัวอย่างเด้นี่
ว่า
กระดูกกระดูกกระดูกได้แล้ว
ไอ้
อ้าวย่าโซ่โซ่ย่าย่าโอ้ อย่าได้ละ ได้แล้วพอมาได้แล้วว้าวว้าว
ตกใจกองเชียร์ ป้าแล้ว
ผ่านแล้ว
ย่าเล่นต่อพอย่าชนะ
เอานั่นแหละคุณหยา
เออ1,000
1,000เหรอ ด่านนี้นี่แหละยากที่สุด
ดอกไม้คืออะไร
ก็พลังไง อ้ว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 
ว้า
อยากได้อ้ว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  อ้วอ้วอ้ว
อย่าสู้อย่าเตะ ตรงนี้นี่แหละย่า
โอ๊ย
ย่าตรงนี้แหละ
คุณย่าโซโซคุณย่าโซโซ ตรงนี้นี่แหละคุณย่าที่มันยากมาก มันเป็นมังกรสีฟ้า คุณย่า มีเวลานะ กบนี่มันยากมากเลยนะ นี่ยาเล่น
โอ้ย่าผ่านตลอดเลยอะ แต่อีกอันนึงหนูว่าต้องไม่ผ่าน
เอานั่นแล้วยา
อ๋อ
ว
สองพัน
ได้ 2,000 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000
เออ โอ้ยลงน้ำโอ้ยลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำลงน้ำเว้ยลงน้ำลงน้ำเว้ย วิยาเว้ย
ไปยิงได้ไหม
ยิงได้ คุณย่ามันหายไปแล้ว
อ้าว ว้าว
ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้
ว้าว ก็โดนหนามแทงตูด
ย่าหนูให้ย่าอีกรอบเดียว รอบเดียวนะ ให้ย่าอีกรอบเดียวเพราะเหมือนย่าจะชนะทุกตอนเนี่ย
อืมไม่รอดหรอก เดี๋ยวนะ <laughs> ว้าย ว้าย
โอเค
ตรงนี้มาก เจ๊หมิงเสียงแบบนี้อยากกินปลาร้า ย่าทำไมไม่ยิงยิงยิงแต่มันไม่ยิง
ให้มันไปโอ้ยมันไม่ไปเลย
ดูมันไม่ไป โอ้ยิงยิงยิง ยิงยิง
เฮ้ย ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วอี เดือดร้อน
กองเชียร์